สวัสดีเด้อจ้า Tutaphafan ค่ะ อันนี้ก็เข้าเมืองดิเมนค่ะนฮอดอัมสเตอร์ดัมแล้วเด้อจ้าเมืองรอบนอกเพิ่น รอสะพานเปิดค่ะเพิ่นบอกว่าสิบนาที สิบนาทีปั๊บก็เปิดปั๊บ Hij is nog niet groen, hè? ต้องทาไฟให้มันเขียวก่อนด้วยค่ะ อันนี้ก็ดิมเมอร์จะดิมเมอร์